แต่ก่อนไม่โกนคิ้วพระ เข้าได้หมดพม่าก็ไม่โกนคนไทยไม่โกนนี่ล่ะ พระมหากษัตริย์บ้านเมืองเราแตกเพราะไม่โกนคิ้ว ใช่ไหม ไปดูประวัติ นะพอไม่โกนคิ้วปุ๊บอ๋อไม่เป็นไรพระเข้ามารับบาตรได้ อันนี้เข้ามาหมดใจสึกมันก็เข้ามา ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เลยสั่งให้พระเมืองไทยโกนคิ้ว
นะครับ คลิปนี้ก็ก็มาชมบรรยากาศนะฮะงานบุญกฐินวัดกลางดาวคนองอีกคลิปหนึ่งเป็นบรรยากาศโรงทาน
จะได้รู้ว่าพม่าหรือพระไทย เห็นไหม เนี่ย แล้วห่มผ้าโยมสังเกตห่มผ้าในสมัยพุทธกาล
นะฮะ บรรยากาศการชม โรงทานของ
สมัยพุทธกาลของเรา
พี่น้อง ชาวชุมชนของเรา
ห่มผ้าพุทธเจ้าผ้าบาทได้เฉยๆ
ที่มารวมกัน ทำโรงทานมา
แต่วิวัฒนาการเมืองไทยของเราก็ห่มให้มีปริมณฑลดูแล้วมันสวยงาม นะ จากนั้นคนเราก็ไปนึกถึงว่าพระธรรมพระวินัยมานั่งเถียงกัน อาตมานึกถึงสมัยว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายว่า หัวดำออกก่อน หัวดอนขึ้นมาหัวขาวตามหลัง ทุกวันนี้เด็กมันรู้หมดเลย พระธรรมพระวินัยมันรู้รู้จากไหน Google เปิด พระพระผิดวินัยผิดอันนั้นอันนี้มันรู้หมดแต่วินัยตัวเองไม่รู้ ใช่ไหม คือโยมมันรู้วินัยพระ พระก็ไปรู้ของโยม ต่างคนต่างทำหน้าที่ เหมือนว่าแม่ก็ไปรู้ของพ่อพ่อก็ไปรู้ของแม่ ลูกก็ไปรู้ของพ่อทำหน้าที่ไม่รู้ใครเป็นแม่เป็นพ่อเป็นลูกกัน ฉะนั้นหน้าที่ตรงนี้เราต้องแยกแยะ ให้เปิดที่อาตมาเทศตรงนี้มาเอาแล้วทำไมมันไปโยงตรงนั้นอาตมาก็ดึงมาได้โยงว่าการที่โยมเข้าวัดเข้าวาเนี่ย งานบุญงานอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่พระคุณเจ้าท่านจะเทศเรื่องอะไร ใช่ไหมโยงมาให้เป็นธรรมะ ให้เข้าใจว่าการ ถ้ากฐินนิยมต้องเข้าใจบางคนบอกเอ้าพ่อวัดนี้ทำไมเทศอย่างนี้มัน เราจะไปคิดอะไรมากมาย นี่อาจารย์ก็เรียกว่าอาจารย์สื่อธรรมไม่ได้พูดถึงหลักธรรมะแต่พูดหลักความจริง ใช่ไหม เห็นไหมบอกว่าอ้าวหลวงพ่อไออาจารย์เขาบอกว่าอาจารย์เสาไฟฟ้าตั้งที่หน้าบ้านมันเป็นอะไรก็จะเป็นอะไรก็มีเสาไฟฟ้าแต่ไม่ต้องพูดฟัง นะพอมันพูดพูดแล้วถูกใจคนวัยรุ่น คนแก่ก็มันก็แปลกๆคนคนแก่ก็ตามไป ดังนั้น เขาบอกว่าพูด ว่าอย่าเอามัน ถ้าพูดเอามันวันหนึ่ง เราจะชีวิตดับเพราะ พูดเอามัน ใช่ไหมว่าเราเก่ง วันหนึ่งว่าเราเก่ง วันหนึ่งเราจะดับ ถ้าเราบอกว่าเราไม่เก่งพอประมาณไปเราจะมีอายุยืน ก็เปรียบเสมือนโยมไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็ไม่ได้มาเอามาว่าท่านก็ดีที่ญาติโยมสามสี่คนที่มา บิณฑบาตพออยู่พอกินไปญาติโยมองค์อื่นเขาโตขึ้นเช็คเลย เขาหลงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ บางทีก็มาพูดเขาก็ บางทีก็ว่าท่าน อย่าทะนงตัวเองอย่าเก่งนักนะผมเก่ง เดี๋ยวท่านก็ตายก่อนผม วันนี้ก็ตายก่อนผม บางครั้งอาตมาก็บอกครับครับ จนทุกวันนี้โยมไอ้คนที่พูดอย่างเงี้ย ไม่มีใครอยู่เลยตายแล้วทุกอย่าง อย่าหลงตัวเอง อย่าทำบุญหลงตัวเองแบบว่าฉันไม่ชอบกฐิน น้อยๆวันนี้ แล้วก็ไปเกณฑ์คนนั้นมาฉันให้เท่านั้นเลยเอาพอประมาณโยมอย่าเอาเยอะ มันเป็นทุกข์เดี๋ยวพระก็เป็นทุกข์โยมสมมติว่าอย่างปีที่แล้วนะโยมมีคนมาเล่าให้อาตมาฟังอาตมาอาตมาก็นวลสาธุ แฝงอะไรก็ไม่รู้ ดูดิมันได้ตั้งห้าล้านมันไม่เห็นทำอะไรเลย มันเอาไป ใช้อะไรมันเอาไปจ่ายอะไรทำนู่นทำนี่
เตรียมความ
ถามว่าอาตมาก็ไม่เป็นทุกข์หรอก
หมดแล้วเหรอ
ไอ้คนนั้นอ่ะมันเป็นทุกข์ ครอบปีจนถึงปี
สวยนะฮะ
ที่ยอมมาเล่าให้ฟังเพิ่งได้ยินสองสามวันอ๋อเขาแบกทุกข์ไปอาตมาไม่ได้ทุกข์
ขอบคุณเจ้าภาพทุกเจ้าภาพนะฮะ
ฉะนั้นการทำบุญถ้าจะทำมากทำน้อยทำมากก็เป็นทุกข์ก็อย่าทำ ไม่มีความสุข
เอาเข้าแถวไอติมนะฮะ
ความสุขที่แท้จริง
ไอศครีมนะมาจากอะไรฮะ
อาตมาทุกวันนี้บอกว่าใครจะมาว่าอะไร บอกว่าท่านอย่างนั้นอย่างนี้แต่ก่อนโกรธ
เขาบอกของวออ่า
โมโหนะ
เชิญนะครับไอศครีมวอนะครับ ไปครับพี่
โมโห โกรธ มาเสร็จเรียบร้อยทุกวันนี้ ไม่รู้จะโกรธทำไม
เนสเล่เนสเล่นะไอศครีมไอไอศครีมเนสเล่
เดี๋ยวเขา ว่าอย่างนั้น
เล็กเข้ากี่โมงเล็ก
อาตมาก็เลยบอกถ้าใครจะอยู่ก็มาอยู่นะ จะอยู่จะทำอะไรก็ทำไปเถอะ จะขอก็ไปอยู่นี่แหละสบายสบายมีความสุข นั่นนี่คือเล่าสรุปแล้วว่าการทอดกฐินเพื่อความสามัคคีปรองดองเป็นสามัคคี เพราะว่าไทยด้วยกันสามัคคี เพื่อให้อภัยซึ่งกันและกันทำให้สาธยาย
นี่เขารอเดี๋ยวเขาปิดร้านเสร็จนี่นะเดี๋ยวเขาแห่เสร็จเขาเปิดเลย
เล่าหลายเรื่องให้ฟัง ก็ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังเป็นพอ
อ้าวไอศครีมนะไอศครีมเนสเล่นะครับ
พอประมาณ
ด้านนี้เลยนะครับหน้าศาลาเก่านะครับเชิญนะครับเด็กๆมาเร็ว
งานที่ศักดิ์สิทธิ์
ตักสดๆ
สากลโลกนี้ โดยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
มาเลยลูกโอ้โหลูกบอกจะเอาอะไรถือเนี่ย
พระสยามเทวาธิราช คุณงานคุณพ่อคุณคุณแม่เล็กคุณคุณลาไท และก็คณะผู้พุทธบริษัททั้งหลายที่มาวันนี้ได้พร้อมพร้อมใจกัน
น้องๆหนูๆนะครับเชิญมารับประทานเราแจกกันเอาตัวเกมมาแจกไอติม
ความสุขความเจริญในอายุ วันนะสุขะพละ
รวมรสชาตินะครับโอ้โหมี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีสิบรสชาตินะครับสามารถเลือก
อ่ะ
ความรู้ เรา
แจกครับแจกเอาดูแถวด้วยนะฮะดูแถวด้วยคุณ
จะได้ ครับลำดับต่อไป
ต่อแถวด้านนี้นะครับต่อแถวด้านนี้เลย
แม่ไม่เข้าเหรอ
ครับก็ ปัจจัยไปทางเครื่องเทศครับ
หลวงพ่อบอกมีแรงก็ทานได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับมีแจกโอ้ยไม่หมดง่ายๆนะฮะวันนี้
หนึ่งสอง ฮะฮะ
ปากสั่นแล้วค่ะหลวงพี่ ปากสั่นนี่ ถ่ายไปตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้ แต่ดูช่องไอ้เบน
ปากสั่นเลยอ่ะ
ไม่บอกนะ
เดี๋ยวเราได้กล่าว
เดี๋ยวนะ
บูชาข้าวพระพุทธถวายพระตราหารไปเลยนะครับ สวดพร้อมๆกันนะครับ
อ่า
ท่านใดที่จะรวมปีกยอดต้นกฐินสามารถรวมได้ทุกร้านเลยนะครับ
ขอตั้ง ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเลยนะครับ
ดีนะครับบุญกุศลในวันนี้ขอให้
นะโม
อ่าโอเค
ต้นกฐิน
ถ่ายแล้ว
ใครจะปีนต้น
อืม <laughs>
พรไพวันอีเจ็ตนะครับสามารถติดต่อ
น่าจะห้าโมงแล้วเดี๋ยว
ขอทุกท่านตั้งใจ
กังวลัง พุทธัสสะ ปูเชมิ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สปาริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนทยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปาริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขาสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
อืม
แด่พระภิกษุสงฆ์
นั่นที่เก่าเปล่า
ขอพระภิกษุสงฆ์
ก็
จงรับ
ที่เก่าเลยไหมปากซอยก็เข้ามา
ภัตตาหาร
มันต้องออกข้างนอก
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ บรรพบุรุษ มีบิดามารดา
ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ปู่ย่าตายาย
มาที่หลังเขาไม่ได้ฉันเลยนะลูกชิ้นทอดนี่ แม่ กักไว้อย่างเดียวเลยเลยไปไหนแล้ว ฮะ กะว่าไม่ให้พระฉันเลยใช่ไหมนะลูกชิ้นทอดเนี่ย อ่า หัวหน้าทีมมาลูกน้องหายไปหมด <laughs> เออ นี่ครับร้านลูกชิ้นทอดของเจ๊พรนะและทีมงาน